สวัสดีครับพี่น้อง ประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ ที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะอำเภอเมืองและอำเภอวลิน วันนี้เราประสบอุทกภัยน้ำท่วม น้ำท่วมหนักอีกระลอกหนึ่ง วันนี้ต้องขอขอบคุณ บริษัทแสนสิริผู้ค้า และท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ที่ไม่ลืมพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้มอบสิ่งของมาช่วยเหลือนะครับ โดยเทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับ ก็ทำอาหารสดให้พี่น้องประชาชนทุกวัน วันนี้ท่านนายกเอาหมูเอาไก่ นะครับ แล้วก็ไข่มามอบให้เป็นจำนวนมากนะครับ ก็จะสามารถทำอาหารให้พี่น้องประชาชนได้หลายมื้อ ต้องขอขอบคุณแสนสิริผู้ค้าแล้วก็ โดยโดยเฉพาะท่านนายกเศรษฐาทวีสินเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ